สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ผู้ชมผู้ติดตามทุกท่านเลยนะคะ วันนี้มาพบกับณัฐเพชรยนต์นะคะ ณัฐมีรถกระบะสวยๆนะคะ มานำเสนอให้ได้ชมกันนะคะ คันนี้เป็นรถ Toyota revo สองจุดสี่ อี นะคะ เป็นกระบะสี่ประตูเกียร์ออโต้นะคะ รถปี สองพันสิบหก ราคาตั้งขายอยู่ที่ ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ ใครที่สนใจหรือว่ามองหารถไว้ใช้งานอยู่นะคะ ติดต่อหาณัฐได้เลยนะคะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ ยินดีช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะ ลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ เรามีบริการไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ถึงที่เลยนะ ใครสนใจห้ามพลาดรีบติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ เดี๋ยวณัฐพามาชมรายละเอียดของรถคันนี้กันเลยนะคะ คันนี้ได้เป็นรถสีดำสวยๆนะคะ ป้ายทะเบียนเป็นป้ายนี้เลยนะ เจ็ดกไก่ทฐาน หนึ่งเก้าสาม กรุงเทพมหานคร โลโก้ด้านหน้านะคะ จะเป็นแบบโครเมียม โคมไฟหน้านะคะ ได้เป็นไฟหน้าแบบ multi-reflector นะคะ โคมใสๆขาวๆสวยๆเลยนะคะ โคมเดิมแท้จากโรงงานนะคะ มาพร้อมกับตัวไฟตัดหมอกด้านล่างติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ล้อรถคันนี้นะคะ ลูกค้าได้เป็นล้อแม็กแต่งซิ่งสวยๆแบบนี้นะคะ เป็นแม็กแต่งนะคะคันนี้ในส่วนของช่วงล่างของรถนะคะ สภาพเดิมๆ ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มเลยนะคะ รอยซีลเดิมๆ หัวน็อตนะคะ ไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนเลยนะคะ การันตีโครงสร้างให้เลยนะคะ โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคันแน่นอนนะคะ กระจกมองข้างฝาครอบกระจกได้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ built-in ในส่วนของไฟเลี้ยวมาให้ตรงกระจกมองข้างนะคะ ได้เป็นแบบปรับพับไฟฟ้าด้วยนะคะ มือจับประตูทั้งสี่ด้านนะคะ เป็นแบบโครเมียมนะคะ ติดในส่วนของกันรอยมือจับเบ้าประตูมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ แล้วก็ติดตัวคิ้วกันสาดนะคะ มาให้พร้อมเลยนะคะ กระจกเดิมแท้จากโรงงาน โลโก้โตโยต้าติดอยู่นะคะ ติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ เดี๋ยวไปชมรายละเอียดภายในของรถคันนี้กันนะคะ คันนี้นะคะ ลูกค้ามาดูเลขไมล์กันก่อนนะ เลขไมล์ของรถคันนี้นะคะ อยู่ที่ อ่ะดูอันนี้ก็ได้ เลขไมล์อยู่ หนึ่งแสนสามหมื่น กิโลนะคะ เป็นตัว Toyota revo สองจุดสี่ อี ปี สิบหก นะคะ ไมล์แสนสามหมื่นเท่านั้นเองนะคะ ภายในตกแต่งเป็นโทนสีดำนะคะ มือจับประตูด้านในเป็นสีดำนะ ระบบเซ็นทรัลล็อก กระจกปรับออโต้สี่บานเลยนะคะ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้านะคะ มีที่วางแก้วน้ำขวดน้ำตรงแผงประตูให้นะคะ แล้วก็มีอีกหนึ่งที่นะคะ ด้านข้างคนขับนะคะ เป็นที่วางแก้วน้ำนะ พวงมาลัยรถคันนี้นะคะ ลูกค้าได้เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction ด้วยนะคะ เพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนโหมดเพลงได้จากพวงมาลัยเลยนะคะ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธนะคะ รับสายวางสายโทรศัพท์ได้ด้วยนะคะ สภาพพวงมาลัยเดิมๆเลยนะคะ เครื่องเล่นเสียงเป็นแบบวิทยุ เอฟ เอ็ม ซี ดี ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ ได้นะคะแอร์คันนี้นะคะ ลูกค้าได้เป็นแอร์อนาล็อกนะคะ หมุนมือปรับได้สี่ระดับนะคะ มีที่วางแก้วน้ำนะคะ ด้านในให้อีกสองใบนะ แล้วก็เป็นเกียร์ออโต้ มีปุ่ม Eco Mode Power Mode ให้พร้อมเลยนะคะ คันนี้นะคะเขามีในส่วนของนี่เลยนะคะ ช่อง cool box นะคะ เป็นช่องเก็บความเย็นได้ด้วยนะคะ สามารถแช่เครื่องดื่มเล็กๆน้อยๆเนี่ยได้เลยนะคะ เป็นช่องเก็บความเย็นนะคะ ตรงนี้นะ สวยๆเลยนะคะ คันนี้ฝ้าเพดานนะคะ อาจจะมีรอยร่องรอยบ้างติดทองมานะคะ คันนี้ มีที่บังแดดฮะอ่าที่บังแดดนะคะ ที่เก็บแว่นตามีให้พร้อมเลยนะคะ คันนี้ใครได้ไปรับรองว่าไม่ผิดหวังสวยถูกใจแน่นอนนะคะ เป็นกระบะสี่ประตูเกียร์ออโต้ด้วยนะคะ คันนี้ ในส่วนของเบาะรถคันนี้นะคะ ลูกค้าเป็นเบาะผ้านะคะ เบาะผ้าออกอ่าออกเป็นแนวแบบสีเขียวเทาๆอ่ะ นะคะ เบาะแน่นๆเต่งๆตึงๆเลยนะคะ ไม่มีรอยฉีกรอยขาดนะคะ คันนี้เบาะสวยๆเลยเป็นเบาะผ้านะ หัวน็อตซอกประตูนะคะ สภาพเดิมๆสีเดียวกับตัวรถนะคะ ไม่มีรอยขยับเขยื้อนเลยนะคะ การันตีโครงสร้างให้เลยนะ โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคันแน่นอนนะคะ มาต่อกันที่ห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ ด้านหลังกว้างๆนั่งสบายๆนะคะ มีกระเป๋าจิงโจ้ด้านหลังให้สองฝั่งด้วยนะคะ ไว้เก็บสัมภาระได้ มีที่แขวนสัมภาระให้ด้วยทั้งสองฝั่งนะคะ ลูกค้า ส่วนเบาะด้านหลังตรงกลางนะคะ ลูกค้าดึงลงมา เป็นที่พักแขนที่วางแก้วน้ำได้ด้วยนะคะ คันนี้ใครสนใจติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ ยินดีช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะ ในส่วนของ ช่วงล่างด้านหลังนะคะ โครงสร้างเดิมๆไม่เคยตัดต่อตัวรถนะคะ เลขตัวถังเดิมๆเลยนะคะ ลูกค้า ใครสนใจรีบติดต่อเข้ามาเลยนะคะ เป็นตัวกระบะสี่ประตูยกสูงเกียร์ออโต้นะคะ ใครสนใจห้ามพลาด ไฟท้ายนะคะ ดีไซน์มาให้อย่างสวยงามเลยนะคะ เป็นตัว Hilux Revo นะคะ ตัว สองจุดสี่ อี มีเซ็นเซอร์กันชนด้านหลังมาให้เรียบร้อยแล้ว สอง จุดนะคะ มือจับประตูตรงกระบะด้านหลังนะคะ จะเป็นแบบโครเมียมไฟเบรกดวงที่สามให้เห็นเด่นชัดกันเลยนะคะ มีกระบะ liner มาพร้อมเลยนะคะ ในส่วนของกระบะ liner เนี่ยไม่มีร่องรอยถลอกนะคะ ไม่ได้ใช้งานหนักแน่นอนนะคะ มีบ้างก็เล็กๆน้อยๆแต่ว่าไม่ได้ใช้งานหนักนะคะ ใครสนใจคันนี้ห้ามพลาดติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ เบอร์โทรนัดนะคะ ศูนย์ เก้า แปด ส อง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ ยินดีช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะ ออกได้ทุกอาชีพเลยนะคะข้าราชการพนักงานบริษัทพนักงานทั่วไปนะคะ ค้าขายนะคะ อาชีพธุรกิจส่วนตัวนะคะ ขับไรเดอร์ขับแกร็บไบค์อะไรออกได้หมดขายลอตเตอรี่ก็ออกได้นะคะ ณัฐยินดีช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะ ลูกค้านะคะ เอกสารครบนะรู้ผลภายใน สาม วันเลยนะคะ อนุมัติง่ายไม่ยุ่งยากนะคะ ใครสนใจรีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ หรือว่าอยู่ต่างจังหวัดเรามีบริการไฟแนนซ์เซ็นให้ถึงที่ แล้วก็มีบริการส่งรถสไลด์ให้ด้วยนะคะ ใครที่สนใจโทรหาณัฐได้นะคะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ เบอร์นี้ add ไลน์เข้ามาได้เลยนะคะ หรือว่าลูกค้าที่อยากเข้ามาดูรถจริงนะคะ เข้ามาได้บริษัทตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะคะ กับรถคันนี้นะคะ Toyota revo สองจุด สี่ อี นะคะ ปี สองพันสิบหก เป็นตัวกระบะ สี่ ประตูยกสูง เกียร์ออโต้นะคะ ใครสนใจห้ามพลาดราคา ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ รีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะ ก่อนจากกันไปในวันนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในการอัปเดตคลิปรถนะคะ ให้ได้ชมกันในทุกๆวันเลย วันนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อน ไว้เจอกันใหม่อีกทีในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ